إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ينظر الله عز وجل إليهم يوم القيامة العاق لوالديه والمرأة المترجلة والديوث أخرجه أحمد. อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ผู้ร่วม ละหมาด จุมอะห์ ที่ศรัทธา ต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala วันนี้ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ให้เรา ได้มาปฏิบัติศาสนกิจ ที่เป็นฟัรดูเนื้อบรรดาผู้ศรัทธา ที่เป็นผู้ชาย นะครับซึ่งเป็นวาญิบ สำหรับทุกคนที่มี สติปัญญา เป็นมุสลิม นะครับและก็อากินบาเล็ก ต้องมาละหมาดจุมอะห์ นะครับและก็ฟัง คุตบะห์ ในวันนี้ นะครับ ซึ่งเป็น วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลบล้างบาปโทษ และวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง สรรพสิ่งต่างๆนะครับ อยู่ใน โลกดุนยาแห่งนี้ และก็เป็นวันหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาชีวิตทุกชีวิตกลับไป ก็คือวันกิยามะห์ซึ่งตรงกับวันศุกร์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย หัวข้อในการที่จะนำเสนอคุตบะห์ในวันนี้ก็คือสามบุคคลสามประเภท ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มองเข้าในวันกิยามะฮ์ นะครับ ซึ่งเป็น เรื่องที่ สำคัญนะครับที่เราทุกคนจะต้องรับรู้ ที่เราทุกคนจะต้อง ทำความเข้าใจ นะครับ และก็เป็นเรื่องของกะบาอิรอัซซุนูบกะบาอิรุซซุนูบ เป็นเรื่องของบาปใหญ่ เช่นเดียวกันพี่น้อง จากท่าน อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่ากอละรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลได้กล่าวไว้ว่า ซะลาซะตุลลายันซุรุลลอฮุอัซซะวะญัลละอิลัยฮิม สามบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ จะไม่มองไปยังเขาเยามันกิยามะห์ในวันกิยามะห์ นะครับ อัลอากุลิวาลิดัยบุคคลแรกประเภทแรกก็คือคนที่ทรยศต่อสองพ่อแม่ วัลมารอะตุลมุตะรัจญิละ ผู้หญิงที่มีพฤติกรรมเป็นผู้ชาย เลียนแบบผู้ชาย วัดดยูส และก็ผู้ปกครองนะครับหรือผู้ที่ไม่มีความหึงหวงกับ ครอบครัวนะครับ ตัวเอง นะครับ ในหะดีษตอนนี้มีบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ นะครับ หะดีษนี้ อธิบายให้เราได้รู้ว่า พฤติกรรมสามพฤติกรรมนี้ที่มันปรากฏในสังคมของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ตระหนักและเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า มันเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรง ในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ บางหะดีษพูดถึงว่าลัมยัดคุลินญันนะห์ นะครับบางหะดีษที่มีตัวบท อาจจะต่างกันแต่ความหมายเดียวกันก็คือ บุคคลสามประเภทนี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์นะครับ นะคำว่าลายันซุรุลลอฮุอัซซะวะญัลละอิลัยฮิมตรงนี้นั้นอุลามะได้ให้ความหมายว่า เป็นการเมิน นะครับในวันกิยามะฮ์นี่ นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ได้มองไปยังบุคคลเหล่านี้ เป็นความหมายที่ให้เป็นการให้ความหมายว่า บุคคลเหล่านี้จะไม่ได้อยู่ภายใต้ ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ภายใต้ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้เขานั้นได้รับส่วนสวรรค์ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายมันเป็นอัลอิกาบุชชะดีดลิฟาอิลิฮา มันเป็นเรื่องของการลงโทษที่เจ็บแสบมากให้กับบรรดาผู้ที่มีคุณลักษณะทั้งสามนี้ นะครับในหะดีษบอกว่าอัลอากูลิวาลิดัยนะคนที่ทรยศต่อสองพ่อแม่นี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับ เพราะว่าอัลกุรอานหลายๆอายะห์นะ ได้ตระหนักถึงการให้ความสำคัญกับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้ที่บังเกิด นะบังเกิดเกล้ากับเรา นะครับผู้ที่ให้กำเนิดเรา อัลกุรอานในซูเราะห์ลุกมานอายะห์ที่14อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวัศซัยนัลอินซานะบิวาลิดัย เราได้สั่งเสียให้มนุษย์นั้น ทำความดีต่อสองพ่อแม่ ฮะมะลัตฮุอุมมุวะฮนันอะลาวะฮนิน เพราะว่าหมาของเรานั้นนะครับ แบกเรานะ นักแล้วนักหลาวันแล้ววันลาว นะครับตอนที่เราอยู่ในท้องแม่ของเรา นะครับ บางครั้งหมาของเรากินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับพลิกตัวไปมานะพอหญิงครรภ์แก่ท้องแก่ก็หญิงที่จะมีความเจ็บปวดมานะครับว่าที่เราจะคลอดมานะครับหลังจากที่เราคลอดมาแล้วก็เอานะ หมาของเราก็ต้องให้นมเราถึง2 ปีดูแลนะครับ หมดไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอมนะครับล้างขี้ซี่เหี่ยวให้อาหารการกิน ในยามที่ลูกไม่สบายนะครับ หมาก็ไม่รู้ นะ มีความรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าลูก ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอานิชคุรลีวะลิวาลิดัยก นะครับจงขอบคุณอัลลอฮฺ ที่ให้เรามีพ่อที่ให้เรามีแม่ นะครับเราเกิดมาท้องแม่ที่เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ นะครับแต่เราต้องขอบคุณ ถึงแม้ว่ามาจากท้องแม่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะให้ความยากจนข้นแค้นสักทีก็ตาม แต่เราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรามีพ่อที่เรามีแม่ นะครับ นะวะลิวาลิดัยกและก็ขอบคุณพ่อแม่ของเรา นะครับที่เขาเลี้ยงให้เราได้โต ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีใบปริญญา แต่สามารถที่จะเลี้ยงให้ลูกจบปริญญาตรีจบปริญญาโทจบปริญญาเอกได้ นะครับ นั่นคือผู้ที่เป็นแม่ นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเสีย ให้กับเรา นะครับ อย่าได้ทรยศ อย่าได้เนรคุณ ต่อสองพ่อแม่ของเรา นะครับอย่าได้ตัดขาดกับเขาถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่มีความ พึงพอใจในตัวของท่าน แต่เราหน้าที่ของลูกต้องอภัยให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเราตายไปในสภาพที่พ่อแม่ของเราไม่อภัยโทษให้กับเรา ประตูสวรรค์ถูกปิดสำหรับเราทันที นะครับประตูสวรรค์จะถูกปิดสำหรับเราทันทีเพราะกุญแจของสวนสวรรค์นั้น ตะฮตะกอดะมัยยะ นะครับอยู่ภายใต้ ฝ่าเท้าของ บิดามารดาของเรา นะครับฉะนั้น หน้าที่ของความเป็นลูก ไม่ อนุญาตให้เราเนรคุณนะครับ ไม่อนุญาตให้เราเนรคุณต่อพ่อแม่ไม่ว่าจะโดยคำพูดหรือการกระทำนะครับไม่อนุญาตให้เราซับบะ อะไรนะครับ นะด่าทอฐาน ทุบตีฐาน หรือว่าสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับฐาน นะครับ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจนะ ดึงภาระที่มีความเจ็บช้ำน้ำใจมาให้กับฐาน นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ นะฟะกุลละฮุมา เกาลันกะรีมาพูดดีๆกับท่าน นะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย บรรดาอุลามะเนี่ยนั่งพูดกับพ่อแม่ด้วยกับน้ำเสียงที่ นะครับ ด้วยกับน้ำเสียงที่เบาจนกระทั่งบางคนคิดว่าเขาเป็นคนบ้า ไม่กล้าในการที่จะขึ้นเสียงกับพ่อแม่ เพราะกลัวว่าถ้าเขาตายไปในสภาพที่พ่อแม่ นะครับ ไม่อภัยให้นี่เขาก็ตายในสภาพที่ญาฮิลียะห์พี่น้อง ถึงวันนี้ถ้าหากว่าพ่อแม่ของเราไม่อยู่แล้ว เราต้องดุอาให้กับท่าน ร็อบบิฆฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอฆีรอ เราต้องดุอาตั้งแต่ฐานยังมีชีวิตและต้องดุอาตั้งนะเมื่อฐาน ลับตาลงไปแล้วนะครับไม่มีชีวิตแล้ว นะครับวันนี้ฐานต้องการผลบุญจากลูก เพราะไม่มีใครที่จะไปเลือนดารญัตไปเลือนความสุขให้กับฐานนอกจากลูก นะครับเขารอเรา นะครับ วันนี้เราได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ของเราในกูโบบางแล้วหรือยัง นะครับ สมัยที่ฐานอยู่บ้านของฐานคือบ้านของเรา สมัยที่ฐานอยู่เป่าตังของฐานคือเป่าตังของเรา สมัยที่ฐานอยู่ตักของฐานคือโบะของเรา นะครับแต่ลูกบางคนน่าเสียดายโตขึ้นมามีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีรถราเค กลับว่าพ่อแม่บางคนไม่สามารถที่จะเหยียบบ้านได้ พ่อแม่บางคนไม่สามารถที่จะขี่บนรถเขาได้ พ่อแม่บางคนต้องขออนุญาตเข้าบ้าน นะครับนี่คือลูกที่ทรยศและลูกที่เนรคุณต่อสองพ่อแม่ นะครับวะลาตะกุลละฮุมาอุฟ อย่าได้กล่าวคำว่าอึกับพ่อแม่ นะสิ่งใดที่พ่อแม่สั่งใช้ นะครับ ถ้าเราทำไม่ได้ให้เราหนิ่งเสีย นะครับอย่าใช้คำว่าอึอะ เพราะบาป นะครับ เราจะทำบุญไว้มากขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าคำว่าอึฟต่อหน้าพ่อแม่ของเรา เกิดพ่อแม่ของเราไม่สบายใจ นะครับ บุญของเราที่ทำมาทั้งหมดอัลลอฮ์หลบ นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก ให้มาก นะและก็เป็นบาปใหญ่นะ และอย่าได้ลดหย่อนในเรื่องของสิทธิของเขา นะครับ ในขณะที่เขายามแก่ชรา เราจะต้องดูแล เราจะต้องให้ที่อยู่อาศัยเขา เราจะต้องดูแลเขา นะครับไม่ใช่ว่าเราอ้าง ว่าเรามีภาระมีหน้าที่ มีการงาน นะครับนั่นไม่ใช่เป็นข้ออ้าง เพราะเขาไม่เคยมีข้ออ้างกับเรา ปะหมาเราไม่เคยมีข้ออ้างทุกครั้งที่เราแบมือข้อปะหมาไม่เคยปฏิเสธ นะครับถึงปฏิเสธก็ปฏิเสธในการสอนกับลูก นะครับแต่ไม่ได้ปฏิเสธเพราะความตานีทีเหนียว นะ ไม่มีก็ยอมไปห้ามา ยอมไปติดหนี้ติดสิน เพื่อให้ลูกได้มี เพื่อไม่ให้ลูกได้หน่อยเนื้อหน่อยเนื้อตำใจใคร ไม่ให้หน่อยหน้าใคร นะครับ แต่วันนี้เราจะต้องลด ทิฐิความเป็นเรากับพ่อแม่ของเรา ทำความดีกับท่าน ในยามที่ท่านแก่ชรา ป้อนข้าวท่าน นะครับป้อนน้ำท่านอาบน้ำให้ท่าน ดูแลให้ท่าน ให้ท่านได้มีความสุขเหมือนกับที่เราได้มีความสุขที่ท่านได้ดูแล นะครับ ถึงหมาของเรา พ่อแม่ของเราไม่มีใบปริญญาแต่เขาเก่งกว่าเรา ถ้าเขาไม่เก่งจริงเขาไม่ส่งเราให้จบปริญญา นะครับ เขาจะไม่ส่งเราให้จบปริญญา ถ้าเขาไม่เก่งจริงพี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งฉะนั้นวันนี้เราฐานะที่เป็นคนทุกคนเป็นลูกซึ่งแม้อายุมากสักทีก็ตาม เราก็คือลูก นะครับเรามีลูกวันยังคำ เราเป็นลูกวันยังคำ ซึ่งแม้ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งในเรื่องของดุนยาสักทีก็ตามคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เขาสูงส่งกว่าเรา เขามีบุญคุณกับเรา นะครับ นั่นคือสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ได้สั่งสอนให้กับเรา ประการที่สองพี่น้องที่เราจะต้องระวังอัลมารอะตุลมุตะรัจญิละห์ นะครับผู้หญิงที่ พยายามที่จะเปลี่ยนสรีระของตัวเอง หรือผู้ชายก็เหมือนกันที่จะเปลี่ยนสรีระของตัวเองนะครับเปลี่ยนธรรมชาติของตัวเอง นะผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นผู้หญิง นะครับอันนี้มันเกิดขึ้นในยุคอาคิรุซะมาน ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละเป็นตัวอันตรายที่จะนำบาลามาให้กับเรา เพราะอัลลอฮฺตะอาลาเคยลงโทษชาวลูต ประชาชาติของลูตที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ พฤติกรรมรักรวมเพศผู้ชายรักผู้ชายผู้หญิงรักผู้หญิง อัลลอฮฺตะอาลาได้ปิดแผ่นดินมาแล้ว นะครับฉะนั้นวันนี้เราจะต้องตักเราจะต้องเตือน ในสังคมของเรา นะครับ นะถ้าหากว่าพี่น้องของเรามีพฤติกรรมอย่างนี้อย่าไปส่งเสริม อย่าไปกดไลค์อย่าไปกดแชร์อย่าไปสนุกด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้มันคือ อันตราย นะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าละอานะ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุคันนะซีนริจาลลซียะตะชับบะฮูนะบินนิซารอซูลสาปแช่ง นะครับบรรดาผู้ชายที่เลียนแบบ นะ เป็นผู้หญิงนะครับชอบใส่รองเท้าผู้หญิงชอบใส่ผ้าถุงผู้หญิงชอบมือพฤติกรรมนะพฤติกรรมของผู้หญิงนะนบีสาปแช่ง วัลมุตะรัจจิลาติมินันนิซาและกับผู้หญิงที่แสดงตนเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชักซียะห์นะครับพฤติกรรม หรือว่าจิตใจ ในฐานะที่เป็นภรรยาเราก็แสดงตนเป็นผู้ชายไม่ได้ เราเป็นภรรยาก็ต้องเป็นภรรยาวันยังค่ำนะครับสามีก็คือเป็นผู้ชายกวามูนะอาลันนิซา แต่จะให้ผู้หญิงมาเหนือผู้ชายนะครับในเรื่องของการดูแลครอบครัวนั้นไม่ได้ในฐานะที่เราเป็นผู้ชาย นะครับ นี่คือเป็นเรื่องที่อิสลามนะสอนนะให้เรานั้นมีการแยกแยะระหว่างผู้หญิงผู้ชาย นะครับผู้ชายมีหน้าที่ในการรับภาระมากกว่าผู้หญิง นะครับผู้ชายที่จะต้องดูแล นะครับเอาใจใส่ครอบครัว นะครับของเขา นะ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย พฤติกรรมเหล่านี้ก็คือเป็นพฤติกรรมที่จะมาเบี่ยงเบนหรือว่าเปลี่ยนแปลง การสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้ นะครับเราต้องพอใจในเพศที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามา ลูกของเราก็เหมือนกันพี่น้องบางคนรัก นะรักที่จะให้มีลูกผู้หญิงแต่อัลลอฮ์ให้ลูกผู้ชายมาเราก็ต้องดูแลในความเป็นผู้ชายของเขา อย่าไปใส่กระโปรงให้เขา อย่าไปทาลูดทาแก้มทาปากให้กับเขา นะครับ เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลวะลัดยูลาดูอะลัลฟิตเราะห์ ลูก เกิดมาในสภาพที่เขามีฟิตเราะห์มีความบริสุทธิ์ มีอิสลาม ผู้ที่แต้มสีให้กับเขาก็คืออะบะวาฮู พ่อแม่ของเขานั่นแหละ อยู่เฮาวีดานะฮูทำให้เขาเป็นยิว นะครับบางคนนี่เกลียดยิวเกลียดยิวเกลียดยิวแต่ว่า สร้างพฤติกรรมให้กับลูกเป็นยิว วะยุมัจญิซาวะยุนัสซิรอนะ และก็สร้างพฤติกรรมให้กับลูกเป็นนาซอรอ นะครับ พอวันลอยกระทง ก็สร้างกระทงให้ลูกได้ไปลอย พอวันคริสต์มาสก็ซื้อเสื้อคริสต์มาสให้กับลูก นี่จะถึงนี่คริสต์มาสไม่กี่วัน นะครับเราจะต้องไม่ส่งเสริม เราจะต้องพอใจในความเป็นศาสนาของเรา ไม่ยับตะกีฆอยรันอิสลามีดีนันฟะลัยยุกบะลามินฮูใครที่ไปแสวงหา ศาสนาอื่นจากอันอิสลามอัลลอฮ์จะไม่รับชีวิตของเขา นะครับ อย่าสอนลูกให้เป็นนาซอรอ นะครับลูกเราจะไปแหลกของฟันลูก ไปแหลกในเวลาอื่น อีไปนกเรื่องการแหลกของฟันก็ไปนกกันในเวลาอื่นในวันอีดินอัฎฮาในวันอีดินอิดฟิตรี ของฟันในการแหลกไม่ได้ห้าม แต่อย่าไปแหลกในเทศกาลของ ยิวของยะฮูดของนาซอรอ วะยุมัจญิซานะฮู และก็พ่อแม่ของเขาก็ได้สร้างให้ลูกเป็นมายูซี นะครับให้ลูกได้ไหว้ไฟ นะครับนะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวัง นะครับอิสลาม นะ เด็ก เกิดมาเราต้องส่งเสริมให้อยู่ในเพศของเขา นะครับ ผู้หญิงก็เหมือนกัน นะครับเราต้องดูแลให้เขาได้อยู่ในฮิญาบตั้งแต่เล็กๆอย่าปล่อยปละละเลย นะครับบุคคลที่สี่ก็คืออัดดายุสบุคคลที่สามก็คืออัดดายุสดายุสก็คือผู้ปกครองหรือ ผู้ที่เป็นสามีที่ละเลย นะครับพ่อแม่ที่ละเลย นะละเลยคือพอใจในการทำความชั่วของลูก ลูกจะซินา นะครับลูกจะดื่มเหล้าลูกจะเล่นการพนันไม่เอาใจใส่ไม่รู้เรื่องนี่ก็เรียกว่าอัดดายุสนะครับก็คือคนที่ไม่มีความหึงหวงครอบครัว แล้วแต่ครอบครัวจะทำอะไรผิดหลักการอย่างไร บุคคลเหล่านี้ไม่เกี่ยว นะนบีบอกว่าอัดดายุสดายุสจะไม่เข้าสวรรค์ นะครับฉะนั้นคนที่ไม่มีความหึงหวงนะ ใครที่มันลาฆอยรอตะละฮูฟะลาดีนะละฮูใครที่ไม่มีการหึงหวงครอบครัวคนนั้นไม่มีศาสนา นะครับ เพราะอัลลอฮ์หึงหวงมากกว่าเรา นะผู้ที่ดื่มเหล้าอัลลอฮ์หึงหวง นะไม่ให้ดื่มผู้ที่เล่นการพนันอัลลอฮ์หึงหวงศาสนาอัลลอฮ์ไม่ให้ นะครับเพราะนี่คือแผ่นดินของพระองค์ ริสกีของพระองค์ วันนี้เราจะทำความชั่วอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงพระองค์อิตตะกุลลอฮ์ ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายเล็กๆน้อยๆจากข้อคิดหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคุตบะห์ในวันนี้อะกูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูร